แจ่วหอมคั่วพริกนี่มันบ่มีอย่างนะครับผมเมนูนี้ถึงว่า ลำแต๊ๆครับผมสวัสดีครับพี่พ่อแม่พี่น้องนะแอร์วันนี้ผมก็จะมาแปลง ลาบหมูครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีกันลาบหมูเลยเนาะ ผมก็ได้จิ้นหมูมานะครับผม จิ้นหมูนี่ก็ไปซื้อตีกาดมาครับร้อยห้าสิบบาทได้เบเละเบเล่นะครับผมได้นักขนาดนะครับ การลาบก็บ่มีอย่างนะครับผมลาบแล้วก็ใส่เลือดลงไปนะครับผมใส่ผักไผ่ผักป้อมต้นหอมแล้วก็ลาบลงไปนะครับผมเฮาก็จะมาบรรเลงเพลงแก้เอวเหียสักหน่อยนะครับผม เมื่อเฮาลาบจีนเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องในหมูเนอผมก็ได้ต้มให้สุกเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็เอามาซอยเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับผมปัด พอเตอร์ครับตีนบะเละบะเละเนี่ย จะได้ก็ขอแก้เอวซักโบกครับผมนี่ครับกินกับมันหมูนี่ถึงว่าลำแต่นะครับผม อันนี้ก็เป็นตับหมูเขาก็ได้ต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นไส้หมูนะครับผมเดี๋ยวผมจะซอยแล้วเอาไปทอดให้มันกรอบๆนะครับระหว่างที่ทอดไส้เขาก็มาซอยผักป้อมต้นหอมนะครับผมแล้วก็เจียวมีนะครับผมอันนี้ก็เป็นพริกลาบนะครับผมโซน้ำมันแล้วก็ไปพอบะไอ้อ้วนปรุงลาบเลยครับ
ครับมากดลาบนะครับนี่ครับลาบหมูเขา ต้องมีอย่างนักพริกลาบใส่ลงไปครับ เกลือครับ ใส่เกลือลงไป เกลือใส่ไปอีกพอแล้วครับนี่ใส่ลงไปครับ ต่อไปก็ แป้งนัว ผงเทวดาครับ ใส่ลงไปครับ เรียบร้อยครับ ผลเลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับอู้เหมาะ นี่ครับถ้ามันบันเทิงนี่ครับแบน กรา นี่ครับเครื่องใน ตับ สุดยอด ต้องมีอย่างมากมายครับ นี่ครับมาจิ้ม โอ้จับพอดีครับ อันนี้เป็นเครื่องในครับ ใส่ลงไป เครื่องในนี่เขาก็จะใส่ดีเป็นเครื่องในต้มกันเนาะ ใส่ลงไปครับแต่ละคนไปเลย ป้าเออพอเถอะครับพี่น้องนะ หนักไปหนักบอด เหมาะ เมนูนี้ต้องลำลาบหมู สูตร JoyJoychannel ขี้ปุ่มหลวง <laughs> นี่ครับ เหมาะขนาด ภาพอาจจะสั้นหน่อยแผ่นดินไหว <laughs> ไม่ใช่อย่างไรคนลาบแห้ง นี่ครับ หรือขอจิ้มสักกำเลย เดี๋ยวกัด ขออนุญาตครับ สกุป นี่ครับ สุดยอดฮะ พอดีครับ ผักป้อมต้นหอมโรยลงไปครับ ขอจานหน่อย เดี๋ยวเสิร์ฟขอจานหน่อยครับ นี่ครับ ครับผม ขอบเตอะ ลำลำนะเบอร์เจียเขาแท้ มาเด็กเสิร์ฟ นี่ ป้าของแต้ครับ นี่ครับ สุดยอดครับนี่นะ ที่เหลือนี่เดี๋ยวให้เด็กเสิร์ฟเอาไปคั่วครับ ห้าตัว คั่ว นี่ครับ นี่เป็นหนังทอดกรอบ สีดำนะครับก็จะไหม้แล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นหอมเจียว อ่ะใส่ไป เมนูนี้ถึงวันลำแน่นอนเดี๋ยวมากินด้วยกันครับ มากุ้ย หยอกครับ <laughs> โอดโอดลาบหมู ปะเถอะปรุงสลงหมูนอนนี่ครับ อืม ขอโทษผักครับ ต้อง คำนะขนาด ลาบหมูนี่ต้องกินกับข้าวฟองสุดยอด หม้อนะครับ อืม ฮะ เสลียม นะครับกำยังไง พริกดองครับ ต้องแกะแอมสะโบก อ่าสุดยอด สมมาเป็นเขียงลาบหมู คารวะท่านพี่ <laughs> อ่า นี่ครับ หม้อหม้อพอเถอะครับ นี่ของแต่ อ่ะ หม้อ นี่ พริกดอง ผักกาดตอง ยอด